วันนี้ได้พระมาแบ่งให้บูชาหนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็นนางพญาแร่แบงไผ่นะครับ ปี 2537 นะครับ ของวัดนครอินทร์นะครับ พระอาจารย์สมศักดิ์ปลุกเสกแล้วก็ได้หลวงพ่อคูณปลุกเสกด้วยนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ปี 2537 จะได้หลวงพ่อคูณปลุกเสกหมดเลยนะครับ นี่เป็นนางพญานะครับ เป็นพระเนื้อแร่นะครับ นางพญาเนื้อแร่ เช็ดกล้องแป๊บนึง นางพญาเนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่จะมีคราบสนิมขึ้นแบบนี้นะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ปี 2537 นะครับนี่ครับ ได้หลวงพ่อคูณปลุกเสกด้วยนะครับพระดีปีลึกนะครับ 2537 ถือว่าปีลึกนะครับ ก็ได้หลวงพ่อคูณปลุกเสกวัดนครอินทร์ส่วนมากจะเป็นพระพิธีใหญ่นะครับ พระเกจิคณาจารย์จะร่วมปลุกเสกเยอะนะครับ ของดีเมืองนนท์นะครับ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวด M16 นะครับ ปี 2534 พระอาจารย์น้องวัดสายขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นประสบการณ์นะครับ ที่มีคนใช้ปืน M16 ยิงแล้วก็ยิงไม่เข้านะครับ ยิงไม่เข้าผิวหนังนะครับ รุ่นนี้นะครับ เลยได้ฉายารุ่นนี้ว่ารุ่น M16 นะครับ องค์นี้จะสวยมากนะครับ หน้าตาคนชัดจมูกโด่งๆนะครับ จมูกโด่งสุดบล็อกเลยนะครับนี่ดูครับนานๆจะเจอสวยๆนะครับ สวยๆแบบนี้เจอไม่บ่อยนะครับ หายากครับนี่จมูกโด่งๆแบบนี้นะครับ เต็มนะครับ ไม่มีกระเทาะไม่มีองค์นี้ไม่มีลานเลยนะครับ ส่วนมากจะมี M16 ส่วนมากจะมีเนื้อแตกเนื้อลานอะไรพวกนี้แต่องค์นี้เต็มมากครับ นี่ไขว่านขึ้นสวยๆนะครับ แท้ดูง่ายนะครับนี่สวย อันนี้ก็จะเป็นปิดตาวัดพระพานะครับ ปี 2516 นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะครับอันนี้ด้านหลังจะไม่ติดศาลานะเป็นหลังเรียบนะครับ ปี 16 นะครับ ปีลึกนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนี่จะเป็น25ศตวรรษเนื้อชิ้นนะครับ พิมพ์บูทคู่นะครับบูทคู่ดูตรงเท้านะครับเหมือนใส่รองเท้าบูทอยู่นะครับนี่เรียกว่าพิมพ์บูทคู่นะครับ ผิวสวยๆนะครับนี่กระแสการปั๊มดูเป็นธรรมชาติครับตัวตัดต้องประมาณนี้นะครับ จะตัดหลังๆจะฉีกขาดเยอะนะครับ ดูขอบหลังนะครับ ขอบหลังจะนูนๆขึ้นมานิดนึง เห็นไหมธรรมชาติตัวตัดของพระ25ศตวรรษนะครับนี่ก็จะมีเนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยก็หลักร้อยนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ